สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมพามาดูรถส่งมอบอีก1คันนะครับที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม เป็นรุ่นที่จัดแคมเปญพิเศษราคาพิเศษมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับผมสำหรับตัวนี้4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผมสำหรับคันนี้นะ แซมจะบอกเลยว่าคันนี้ เลขไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับเลขไมล์ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง บอกเลยว่าโคตรสวยโคตรเท่เลยโคตรหล่อเลย นะครับ ล็อตนี้ปี 2016 นะครับผมค่าตัวเบามากครับ 279,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้ได้ยางใหม่ ด้วยยางปี 24 สุดจริงครับคันนี้นะให้ดูก่อน เนี่ย ลูกค้ากำลังเดินทางมารับรถแล้วนะครับผมนี่ นะให้ดูรอบๆก่อน สวยมากนะครับ ให้ดูคัสซีก่อนใหม่ไม่ใหม่ ดูเนี่ย ดูถ้อยเสียขาวจั๊วเลยดู ใหม่มาก เนี่ยดู โอ้ ไม่เชื่อดูใหม่ 38,000 เท่านั้น ใหม่สุดของล็อตนี้แล้วนะครับผม ถามว่าจะมีเข้ามาอีกไหมนะครับแซมต้องแจ้งก่อนว่าณตอนนี้ที่มีนะครับในสต็อกที่ยังว่างอยู่จะเหลือเป็นเลขไมล์อยู่แสนประมาณแสนกลางนะครับผมเป็นล็อตสีขาวเหมือนกันนี่แหละปี 16 ก็ขาย 279 นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้4ประตู ไมล์หลักหมื่น แซมมีเป็นรถล็อตสีส้มนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องสีนะล็อตสีส้ม ตัวเตี้ยเหมือนกับตัวนี้แหละครับแต่ได้ปีใหม่ด้วยนะปีใหม่กว่า1ปีเป็นปี 2017 นะครับผมคันนี้คือปี 16 นะ ขายราคาเท่ากันนะถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องสีส้มนะ โทรมาเลยนะโทรมาเลยเดี๋ยวแซมส่งรูปให้นะ แซมเจอแล้วไมล์ 65,000 สวยปิ๊งเลยแต่เป็นสีส้มนะครับผมบอกก่อนนะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องสีแต่ถ้าเกิดใครอยากได้สีขาวแบบนี้ ตอนนี้จะมีว่างอยู่คือไมล์ประมาณ140,000หรือไงนี่ถ้าแซมจำไม่ผิดนะ หรือใครสนใจก็ลองทักหรือโทรหาแซมก่อนได้เลยนะอาจจะมี หลุดเข้ามาอีกนะครับผมอาจจะมีนะต้องบอกก่อนอาจจะอยู่ไปปลายเดือนนี้หรือว่าวันที่20ขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีรถแบบนี้เข้ามาถ้าเป็นสีขาวนะครับผมโอเคมาดูรถก่อนสวยมากคันนี้ เนี่ยสวยมากเลยดู โครเมียมเงาวับเลยนะครับ ดูห้องเครื่องไปไง กิฟมากนะครับผม เนี่ย ดู หัวน็อตนี่โอ้โหสวย เนี่ยสวยมากนะครับนี่ ตัว R ชัดเจนนะฝาเดิมนะครับเนี่ย เดิมสนิท ดูแก้มก่อน เนี่ยดูแก้มสวยมากนะครับ เนี่ยต่างๆเนี่ยตัว R ชัดเจน mark ต่างๆเนี่ย สวยสวยเลยนะครับ เนี่ยตรงแนวเลยนะครับ ไล่มาดูแผ่นพงแผ่นเพจ เนี่ย April ปี 16 สติกเกอร์มก เนี่ยดูฝาเขา เนี่ย สวยจริงจริงๆเลยคันนี้ นะครับ เนี่ยสติกเกอร์เนี่ย โอเค สำหรับคันนี้แซมส่งรูปให้ลูกค้าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจองเลยนะครับต้องจองก่อนนะครับผมตอนนี้ เซลล์เพิ่มมากขึ้นแต่ส่วนทางกับรถที่เข้ามาน้อยลงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราสามารถหน่วยงานก็คือสามารถ ตัดตั้งแต่ต้นทางได้เลยนะครับผมบอกก่อนเลยนะ นี่ ดูล้อกระทะนะครับล็อตนี้ฝาครอบ ที่แซมบอกคันนี้ได้ยางปีใหม่ด้วย ยางปี 2024 นะคันนี้ ใหม่มากนะครับผม เหมือนเดิมครับรีเช็คภาษีนะ หมดกรกฎาคม68นะครับผมไม่ต้องห่วง ดูภายใน สวยจัด บอกเลยครับคันนี้สวยจัดเลย นี่ดูนี่ เนี่ยอันนี้ติดมาก็ให้ตามนั้นนะไม่ถอดไม่แกะไม่แงะนะ ดูคัสซีเลยโอ้โห ปิ๊งเลยบอกเลยว่าปิ๊ง นะครับ ล็อตนี้เข้ามามีแคลรี่บอยนะครับแต่ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับแจ้งก่อนนะไม่มีแม็กไลเนอร์นะจะเป็นแบบนี้นะ ต้องบอกก่อนนะจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแบบนี้ทั้งล็อตนะรวมถึงสีส้มปี 17 ด้วยก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูเบาะไม่ล้มเลยสวยมาก เนี่ยรีโมทครบ ไมล์ 38,000 เท่านั้นเอง แถมวิ่งได้อีกตั้ง 9,000 กิโลเนี่ยเลขไมล์เช็คระยะต่อไปดู 47,000 ล็อตนี้เป็นเกียร์เดินหน้า5 speed ทั้งล็อตนะนี่นะ ตามนี้เลยนะครับผม แซมแนะนำนะครับถ้าเกิดแซมเจอรถสวยๆแซมส่งรูปไปจองเข้ามาเลยนะครับผมเพราะไวมากจริงๆนะครับตอนนี้นะ เนี่ย คันนั้นก็ยังว่างอยู่เห็นไหมครับนี่ไกลๆน้องเซลล์กำลังถ่ายส่งรูปให้ลูกค้าอยู่ไวจริงๆครับนะครับผมโอเคใครอยากได้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสีขาวแบบนี้ถ้าเกิดใครอยากได้สีขาวปี 16 แซมมีว่างอีก1คันนะครับไม่อยู่แสนกลางหรือประมาณนี้แหละนะว่างอยู่ใครอยากได้รูปเพิ่มคนนี้โทรมานะหรือ ใครอยากได้แบบนี้แต่เป็นสีส้มปี 17 ไม่น้อยกว่าไม่หลักหมื่นไม่ 65,000 นะโทรมานะครับผมเดี๋ยวส่งรูปให้นะ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม เบอร์โทรแซมเบอร์เดิมนะ 0635436922 คลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ